สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าซาโคนิกนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะคะหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ
สิบสาม เมษายน จนถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดือนกันยายนจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะคุณเมษ ตัวตนของคุณจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก และผลสรุปโดยรวมในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไร อ้อยจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ คุณเมธอ
คุณเมษในเดือนืกันยายนนะคะ
ม
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำค่ะ
จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่
อยากขอคบด้วยเหรอ
เดือน ใช่ อยากจะคบด้วย
พอเถอะ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณอ้อย เพราะว่าดาวอังคารคือดาวประจำตัวเขามาเป็นเกษตรอะ
อ๋อ
เออ
เห็นราศีไหนดีเธอก็ขอเขาหมดอะนะ
คบกัน เออคบกันก่อนนะ <laughs> เขาเป็น The Magician ค่ะ รอบทิศทางเลยต้องบอกอย่างนี้
สุดยอดค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวราพะย้ายเข้ามากระดุมพระ จะไม่คบกับฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
อืม หนึ่ง
twin action เลยนะ
หนึ่งเหรียญค่ะ
โอ้โอ
เห็นไหม
โอ้โอ
อืม
สุดยอดเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเมษเนี่ยนะเขาเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่เป็นธาตุไฟคุณอ้อย
ค่ะค่ะ
ธาตุไฟเนี่ยบ่งบอกว่าเมื่อเดือนสิงหาในวันที่สิบเจ็ดสิงหาที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นเกษตรอยู่ในลัคนาสิงห์
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ตรีโกณธาตุไฟ
ค่ะ
ตรีโกณธาตุไฟไปที่ราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนู
ธนู
สามราศีเนี้ยเป็นเกษตรหมดเลยคุณอ้อย
ค่ะ
หนึ่ง สาม ห้าเป็นเกษตรหมดเลยทำให้ตรีโกณธาตุไฟเนี่ยคนที่ลัคนาเมษจะโดยตรงเพราะว่ามีมฤตยูที่กุมอยู่
อืม
อืมซึ่งจะบอกว่าดาวอังคารเนี่ยเข้าไปเป็นเกษตรปุ๊บเล็งมาที่ดาวอาทิตย์เล็งมาที่ดาวพฤหัสเหตุการณ์แบบนี้จะไม่ค่อยได้เกิดขึ้น
ค่ะ
นานมากถึงจะทำอย่างนี้ได้ทำมุมอย่างนี้ได้ซึ่งพอทำมุมตรงนี้มันทำให้เมษตัวเขาเองเนี่ย ดาวอังคารหมายถึงการพัฒนา
ค่ะ
พัฒนาต่อยอดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นโดยฟุกๆด้วยเพราะดาวมฤตยูเข้าไปอยู่สามศูนย์คู่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันอุบัติเหตุหรือสิ่งที่เรียกได้ว่ามหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเนี่ยถึงบอกว่า The Magician ออกมารอบทิศทางคนที่เป็นเมษเนี่ยนะรอโอกาสที่จะได้งานขยับขยายสายงานหรือบางคนโดนออกจากงานมาแบบว่าชนิดที่ว่าไม่ทันตั้งตัวคุณคิดเถอะว่าโอกาสนั้นนะเป็นโอกาสที่ดีแล้วเพราะว่าถ้าคุณไม่โดนออกจากงานคุณก็จะไม่มีการเปลี่ยนงานคุณก็จะอยู่มันอย่างนั้นแหละ
มันมีคำคำหนึ่ง
คำ
สั้นๆสำหรับ
คำเดียวนะ
ค่ะ สำหรับคุณเมธคือฉับพลันค่ะ
อืม อืม
ฉับพลันทันใด
ใช่คือจะบอกว่า
ทั้งดาวอังคารทั้งดาว คือมันเป็นดาวเกี่ยวกับความเร็วทั้งนั้นเลยแล้วธาตุไฟด้วย
ใช่ เออแล้วมาเป็นตรีโกณแล้วคุณน่ะเป็นลัคนาที่เรียกว่าเล็งสุดๆอืมเล็งสุดๆเพราะอะไรเพราะอยู่ข้างบนไง
ค่ะ ค่ะ
เอออยู่ข้างบนคือเล็งมากแล้วทำให้อะไรชนิดที่ว่าตัวคุณน่ะมีโอกาสดีๆมากๆเข้ามาหลังจากสิบเจ็ดสิงหาซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนกันยา
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นเดือนอริที่พิมพ์เคยพูดแล้วว่าอริคือความพยายาม
ค่ะ
อริคือความพยายามถ้าคุณมีความพยายามมากๆคุณจะได้ความสำเร็จมากๆเช่นกันอืม
ค่ะ
นะแล้วดาวมาช่วยขนาดนี้โอ้โห คบกันก่อนนะเธอ
ต้อง action อย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ
โอ้ คบกันก่อนแล้วจะบอกว่าพยายามยังไงโอ้
<laughs>
มีอย่างนี้อีก
มาดูการงานนะคะ
อืม
การงานของคนลัคนาราศีเมษค่ะ
การงานเขาเป็นหนึ่งถ้วยค่ะ
เห็นไหมคะ
เห็นไหม
เห็นไหมคะ
ใหญ่ไหม
ค่ะ
ใหญ่ไหม
ทั้งหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย
อืมใหญ่มากราชินีไม้เท้าค่ะนี่ก็ใหญ่อีกนะ
ค่ะ
ราชินีก็ใหญ่แล้วยังจะมาเจอถ้วยใหญ่อีกโอ้โหคุณนี่เขาเรียกว่าบิ๊กคัพเลยนะจะบอกให้ว่า
ค่ะ
คือดาวส่งผลทำให้ตัวคุณมีโอกาสดีๆในเรื่องการงานใช่แล้วดาวการงานก็คือดาวเสาร์ถอยหลังกลับมาอยู่สุภะ
เรื่องงาน ค่ะ ค่ะ
อืมมาอยู่รวมกับดาวพฤหัสที่เป็นเกษตรอยู่ในเรือนสุภะบางคนคือมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นบางคนรอตำแหน่ง
สุภาพแปลว่าอะไรแปลง่ายๆ
อืม อืม
สุขสำเร็จสมหวัง
ค่ะจะบอกว่าสามสอเลยเหรอคน
ค่ะ สุขสำเร็จสมหวัง
อืม ค่ะจะบอกว่าอย่างนี้ว่าใครที่รอตำแหน่ง
ค่ะ
คือดาวอังคารเนี่ยบางคนรับราชการหรือรอตำแหน่งหรือรอเลื่อนยศหรือรอผลการสอบหรือรออะไรก็แล้วแต่ที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันสำคัญกับชีวิตมากๆเลยอะเออในจังหวะนี้เองอะมันจะได้
คุณจะได้รับคำตอบ
ใช่แล้วมันเป็นคำตอบที่ดีมากแล้วมันเป็นคำตอบที่
ค่ะ สุขสำเร็จสมหวัง
คุณ ใช่ รอมานาน
ค่ะ
แล้วมันได้
อืม
เออแล้วยังจะไม่คบกันอีกเหรอ
<laughs> ไม่อะค่ะ เขาบอก ฉันขอสำสุขของฉันคนเดียว
เออไม่ยอมนะเนี่ย
<laughs>
ดีขนาดนี้แล้วอยู่กันมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แล้วยังไม่คบกันแล้วอีกคุณอ้อยพิมพ์
มาดูการเงินดีกว่า
พิมพ์ไม่ยอมนะ เออมาดูการเงินกัน
การเงินของคุณเมธจะเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ คุณค่ะ
ค่ะ การเงินเขาเป็นราชาไม้เท้าค่ะ
โอ้โห
นี่ก็ใหญ่เอกจะใหญ่ไปไหนเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ The Chariot ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่า Chariot ออกมาเนี่ยเป็นนักรบเลยนะ
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าการเงินคุณอย่างที่เปิดต้นเรื่องมาคุณเป็นหนึ่งเหรียญ
ค่ะ
อืมคุณเป็นหนึ่งเหรียญคือหนึ่งเหรียญเนี่ยมันคือเงินใหญ่อยู่แล้วคือคุณมีเงินมาอยู่แล้วเพราะจะบอกว่าดาวราหูเนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนลาภะเนี่ยย้ายเข้ามากระดุมพระก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าลาภะกระดุมพระ
อืม ค่ะ อือฮึ
คือเรียกได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ลาภผลในการเงินคุณยังดีอยู่
ค่ะ
แล้วราชาออกมาคือความยิ่งใหญ่ทางการเงินแต่ Chariot คือรายจ่าย
ค่ะ
ขาวและดำคือบางสิ่งบางอย่างคือความลงตัวคือเดือนนี้คุณไม่มีปัญหาเรื่องเงินแหละเออเพราะว่ากระดุมพระลาภะแล้วกระดุมพระลาภะจะอยู่อย่างนี้
ค่ะ
ไปอีกเกือบสองปี
รายรับเข้ามาเยอะมีรายจ่ายแต่ว่ารายจ่ายไม่เท่ารายรับ
บางคน
อืม
ก็ไปจ่ายในเรื่องอะไรซื้อทรัพย์สิน
อ่า
เออบางคนก็ไปจ่ายในเรื่องอะไรลงทุนเออคือจ่ายอะไรเรามันไม่ได้เสียหาย
ลงทุน ค่ะ
อืมเรียกได้ว่าตัวคุณคือแม่เนี่ยเรียกได้ว่าดวงเขาดีขึ้นมาแบบ
ค่ะ
แบบชนิดที่ว่าอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไหนอ่ะเออ
<laughs>
<laughs> คือจำได้ไหมคุณอ้อยว่าเราเคยให้กำลังใจเขาตั้งแต่ปีหกสองอ่ะ
ตอนนี้เราต้องขอกำลังใจแล้วใช่ไหม
ขอมั่งดิเออเราต้องขอคืนมั่ง
<laughs>
<laughs> ต้องบอกว่าเราให้กำลังใจเขามากเลยนะ
ค่ะ
ให้มาตั้งแต่ปีหกสองให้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 แล้วก็เลิกจะหยุดให้ไปช่วงหนึ่งแล้วกลับมาให้อีกซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าเฮ้ยคุณคุณดีมากอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรแล้ว
ขอคำสั้นๆอีกคำหนึ่งให้เขาได้ไหมคะ
อ่ะฮะ
ฟ้าเปิด
ค่ะอืมเนี่ย
<laughs>
ดีจนอยากรู้จักบ้าน
ค่ะ
อืมไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนะ
ความรักล่ะคะ
มาดูความรักสิ
ความรักของคนลัคนาราศีเมษจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
ความรักเป็น The Emperor ราชาในราชาค่ะ
โอ้โอ
จะใหญ่ไปถึงไหนคุณกระดานเนี้ยราชาหมดแล้วเนี่ยความยิ่งใหญ่เนี่ยแล้วเนี่ย
<laughs> กษัตริย์กี่องค์แล้วเนี่ย
เออ สี่ถ้วย
ค่ะ
อืมจะบอกว่าเลขสี่เนี่ยก็คือดาวพุธนะ
ค่ะ
ดาวพุธเข้าไปอยู่ในเรือนคู่ ทำให้ตัวเขาเองเรียกได้ว่าดีขึ้นหมดทุกเรื่องเลยแล้วเรื่องคู่เนี่ยดาวพุธไปอยู่ในเรือนคู่คนที่โสด ดาวพุธเป็นในเรื่องศาสตร์ชะคนที่โสดก็ได้รู้จักใครใหม่ๆเข้ามา ได้
รู้รู้จักคุณเหรอ
เออ
<laughs> เออ
เออเลย
เลยนะ
มันงึดมากเลยมันงึด <laughs> ต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนว่าถ้าคนโสดนะคือดาวพุธเข้าไปอยู่ในเรือนคู่เขาก็ได้รู้จักคนใหม่ๆเข้ามา
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาอะไรในช่วงเนี้ยคือเขาก็เหมือนกับมีคนคุยอ่ะเออก็ไม่โสดอีกต่อไปแล้วตอนเนี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีคนคุยและฉันมีความรู้สึกว่าฉันมีอะไรอย่างนี้แหละเออกระปี้กระเป๋าแล้ว
ค่ะ อืม อืม กระดีกระดีกระดา
ดีนะเหมือนกันแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็คนที่มีคู่ต้องบอกว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักก็ไปอยู่ในเรือนปุตะ
ค่ะ
เออรู้สึกว่าเรื่องคู่ครองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าตัวเขาเองก็มีความสุขสมบูรณ์เหมือนกันนะแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนใจร้อนดาวคู่คือดาวเจ้าเรือนปัตตนินะกับอริสัมพันธ์กันทำให้ตัวเขาอาจจะมีปัญหานิดหน่อยกับคู่
ค่ะ อืม
อืมแล้วขอเตือนที่มีปัญหานิดหน่อยเพราะอะไรเพราะดาวพุธเข้าไปอยู่ในคู่เนี่ยทำให้ตัวเขามีเสน่ห์
อืม
อืมเนี่ยก็เลยทำให้เนี่ยอย่าอย่าใครเข้ามาถ้ามีอยู่แล้วอย่าริอาจคบซ้อน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้าถูกใจแล้วไม่ถูกต้องอย่าเด็ดขาด
จะขัดลาภตัวเอง
ใช่นะคะ
โอเคค่ะแล้วบทสรุปโดยรวมของคนลัคนาราศีเมษเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะบทสรุปนะคะ
อ่ะ
คุณเป็น The Fool ค่ะ
โอ้โอ
นะ มีความสุขสบายใจลันลา
ลันลามากเลยนะคะ
สิวสิวอ่ะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วก็ judgment ค่ะ
โอเคค่ะ
ทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีเนี่ยไพ่บ่งบอกเลยว่าตัวเขาเองมีความพยายามมามาก
ทำอะไรไว้ส่งผลแล้วนะ
แล้ว คือเขามีความพยายามมากเพราะเขาเป็นดาวอังคาร
อืม
แล้วมีความรู้สึกว่าทำไมทำไมทำไมไม่ได้สักที
อืม
เออแต่วันนี้ได้แล้วก็เลยรู้สึกปลดล็อกทุกอย่างลันลาหรือสีวิ่งกับหมาเลยเห็นไหม
ค่ะ <laughs> วิ่งกลับมา
คือแบบ <laughs> สิวๆเลยตอนนี้คืออะไรเข้ามาไม่เป็นไรฉันแบบคือเวลาคนอารมณ์ดีอ่ะ เขาอะไรเข้ามาเขาก็ไม่หวั่นแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
คือดีก็ดีหมดนะเวลาดีก็คือดีหมดต้องบอกว่าแม่คุณมาถึงวันนี้ได้
อืม
เป็นเดือนอริเทคนิคมีนิดเดียวอริคือความพยายาม
ค่ะ
เออยิ่งพยายามมากยิ่งได้ดีมากแค่นั้นอืมไม่มีอะไรเลยนะในเดือนนี้คือดีทั้งสามเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วสามผ่านด้วย
โอเค
แล้วเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่อยากรู้จักบ้านที่อยู่มาหน่อยนะ
<laughs>
<laughs> อืม
คุณจะตามไปเลยใช่ไหม
ใช่อืม
อ๋อเอาจริงนะ
แล้วเราให้กำลังใจตัวมานานแล้วนะนี่
<laughs>
<laughs>
ค่ะเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมละค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งกดได้เลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอ้อยรู้ไหมว่าตอนนี้คนไทยเราเนี่ยนะเป็นโรคอะไรเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
โรคมะเร็ง
มะเร็ง
ใช่อืมแล้วการออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยนะมันไม่ได้สามารถใช่ช่วยให้เราเนี่ยมีความเขาเรียกว่าแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ไม่พอ อ่า
คุณอ้อย
บางคนคิดว่าโอ๊ยฉันออกกำลังเต็มที่แล้ว
อืม
ก็อย่างนี้ค่ะเพิ่งจะมีข่าวว่าดารานักแสดงของไทยเราอะพูดเลยก็ได้คุณนุกสุธิดา
อืม
เป็นมะเร็งทั้งทั้งที่ออกกำลังกายก็เยอะมากคือดูแลตัวเองดีมากอยู่ๆเป็นมะเร็งเฉยเลย
อืม อืม อืม
สืบเนื่องกันมาแบบนี้ค่ะ
อ
ก็คือืไม่ใช่แค่มะเร็งมีเรื่องเบาหวาน
ม
ความดัน มะเร็งแล้วก็เรื่องหลอดเลือดตีบไขมันไปอุดตันในเส้นเลือดอะค่ะ
ค่ะ
ทำให้เป็นหลอดเลือดตีบทั้งที่หัวใจแล้วก็ที่สมอง
อืม
นะคะก็เลยแบบนี้ค่ะที่อ้อยตามข่าวของคุณนุกสุธิดามาก็คือว่า
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาขับถ่ายดีเป็นปกติเลยขับถ่ายเวลาเดิมทุกวันทุกวันทุกวันตลอดเวลาช่วงหลังๆเริ่มมีสายว่าเอ๊ะช่วงหลังเริ่มไม่ขับถ่ายละ เริ่มแบบห่างหายไปเริ่มผิดเวลาบ้างเริ่มหายไปบ้างเริ่มแบบว่า
อืม
ขับถ่ายบ้างไม่ขับถ่ายบ้างท้องเริ่มผูกบ้างอะไรบ้างปรากฏว่าพอไปตรวจดูปุ๊บเขาเริ่มมีสัญญาณอะไรแปลกๆเอ๊ะมีเม็ดอะไรตรงคอพอไปตรวจดูปุ๊บถึงรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์
อืม อืม
อันนี้แหละค่ะอ้อยถึงจะบอกว่า บางทีเนี่ยการที่ออกกำลังกายหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นหลักในส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำอยู่แล้วทุกๆวันแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อาหารการกินที่เรากินเข้าไป
อืม
ไม่ใช่แค่อาหารการดำรงชีวิตของเราเราเจอสารพิษเจออะไรเยอะมากในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเรื่องอากาศ ไม่ว่าจะเรื่องแค่คุณทำสีผม แค่คุณใช้สเปรย์ฉีดผม
อืม
หรือว่าน้ำหงน้ำหอม
ค่ะ
หรืออะไรก็แล้วแต่ในนั้นมันมีสารอยู่ในนั้นอยู่แล้ว โดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าเราไม่เคยเอาออกบ้างเลยอะค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้มันจะค่อยสะสมสะสมไปเรื่อย
อืม
มีอยู่อย่างหนึ่งที่อ้อยจะบอกคือว่าถ้าไม่หนักจริงๆ ถ้าไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เขาจะไม่ส่งสัญญาณออกมา
จะไม่แสดงอาการอืม
จะไม่แสดงอาการเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มมีอาการบ้างแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องรีบแล้วล่ะ
อืม
ก่อนที่มันจะสายเกินไป
ค่ะ
เพราะร่างกายส่งสัญญาณออกมาแล้ว ยิ่งถ้าเกิดใครท้องผูกมาเป็นเวลานานๆ หรือว่าถ้าเกิดคนที่มีอาการปวดหัวมึนหัว เริ่มมีอาการคิดไม่ออกนอนไม่หลับ
อืม ผิดปกติ
หรืออะไรก็แล้วแต่รายละเอียดพวกเล็กๆน้อยๆต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะอ่อนเพลียง่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ปวดแข้งปวดขาโน่นนี่
ค่ะ
แสดงว่าเขาแสดงอาการออกมาแล้ว
อืม
อ้อยอยากจะให้คุณดีท็อกซ์บ้างค่ะ แล้วอันนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่อายุมากแล้ว
ค่ะ
ก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าดีท็อกซ์ของอ้อยตอนนี้เนี่ยเป็นขวัญใจของคนที่อายุมากด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
มีคุณพ่อคุณพ่อของลูกค้าท่านหนึ่งเนี่ยอายุ
อืม
แปดสิบเอ็ด ปีถ่ายเดือนละสองครั้ง
ค่ะ อืม
ไม่ถ่ายเลย ทำยังไงก็ไม่ถ่าย แล้วพอทานดีท็อกซ์ของอ้อยไป เขาเริ่มถ่ายเป็นปกติแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นมากจากที่แบบนอนไม่ไหวก็เริ่มลุกนั่งได้ คืออะไรที่มันแบบอยู่ฝังอยู่ในร่างกายหมักหมมอยู่ในร่างกายอะค่ะ
ค่ะ
เอาออกบ้าง
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยร่างกายเราก็ดูดซึมแต่ไอ้พวกแบบเนี้ยไปหล่อเลี้ยงร่างกาย แล้วมันจะมีสุขภาพดีไปได้อย่างไร
ค่ะ อืม ใช
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแคมเปญของอ้อยรายละเอียดต่างๆเนี่ยอ้อยก็ยังให้เหมือนเดิมเพื่อเป็นของขวัญให้ด้วยสำหรับเทศกาลวันแม่ด้วย
่
แล้วก็เทศกาลที่จะไปสู่ปีใหม่ๆด้วย
อืม
คือช่วงปลายปีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไปอยากให้คุณเริ่มต้นมีสุขภาพดีๆกัน เป็นของขวัญให้ตัวเองบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ราคาตัวนี้ Slimme Detox เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อหนึ่งแถมสองคุณจะได้สามกล่องในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็หลังจากที่คุณดีท็อกซ์ทำความสะอาดไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไม่อยากจะให้มีอะไรมาสะสมให้มาเป็นไขมันอุดตันอะไรแล้วเนี่ย เราต้องการบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลที่เราทานเข้าไป เพื่อทานอะไรที่จะได้ให้มันแบบว่าง่ายๆขึ้นสะอาดขึ้นไม่ได้ไปหมักหมมเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ยอ้อยแนะนำตัวนี้ด้วยนะคะ
อืม
จะเป็นตัวบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลให้คุณอย่างดีเลย แล้วก็จะเหมาะสำหรับคนขี้เกียจออกกำลังกายด้วย
ค่ะ ค่ะ
จะไปเร่งสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็เปลี่ยนไขมันที่อยู่ในร่างกายคุณให้เป็นกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
อืม
ไอ้ก็มีจัดโปรโมชั่นเหมือนเดิม ถ้าเกิดซื้อสองอย่างในชุดเดียวกันก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะจาก
ค่ะ
สี่พัน กว่าบาทก็ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นชุดทดลองสำหรับ สิบสี่ วันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราสองคนก็มีอะไรดีๆแบบนี้ส่งมาให้คุณเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้คุณลองไปพิจารณาดูนะคะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ